ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต วะกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย
ชินายโย
โย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ติ พหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทัน
ตัง
กริเมขลังอุทิตโครัตเสนมาลังทาน ทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ลาติเลกมภิโยจิตสาภราติงโครัมปนาลวะขมา
ธรรมทานต
ยาขังขันเตสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตัน ทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ ลาคิริงขจวลังอติมาตภูตัง
ตาวังกิจ
จากขมสเนวสุธารุนันตัง ตัมบุเสกวิชินาชิตวามุนินโทตัน ทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ เกตขาดขมติหาสสุธารุนันตัง วันติโยชนะปะทังคุริมานวันตัง
เย เยปิสัง
คตมโนชิตวามุนินโท
ตันเต
ทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ นากาธรรมุทลังอิวะคัมพินิยาเจนจายโท
ต
ภาจนังชยกายมาเจสันเตนะโสมวิชินาชิตวา
มุนิน
โทตันเตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ วิหายมติสัจจตวาทเกตุวาทา ภิโยปิตมนังอติอันทภูตัง
ปัญ
ยาปฏิปจาริโตจิตวามุนินโท
ตัน
เตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ นันทพุจกังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโต
อิ
ทุปเทสวิชินาชิตวามุนินโท
ตัน
เตทัสสะภวตุเตชยมังคลานิ คาหาทิทิพุทธเกนะสุทาสหัตถัง
รัม
มังวิสุทธิชุติเอติภกาพิธานัง คาเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเต
ยสา
เตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโย จะโนทินาทิเนสระเตมะทันเทหิตวานาเนกวิวิธาน
จุปัน
ทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนะโลสปัญโยมหากรุณิโกนา
โนหิตายาสา
พระปานินางปุเรตวางปารมีสัพพังปัตโตสัน ทิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโน
เอ
วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาน
จิตาปันลัง
เกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธ นางอาคาปโตปโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปา ตังสุโหชิตังสุขโนสุโมโหโต จะสุยิ
ตัง
พระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง วาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาขินาปทาขินานิกาตา นาลพันตเท ป ทาขิเน
พร้อมเนาะอาตมาธรรมะที่เป็นมรรคทายกกันเอา